วันนี้LekDavikaค่ะจะพามาดูเบื้องหลังของทีมมารีญานะคะเออเขาแต่งตัวชุดไทยนะคะ ไฮดี้ค่ะ นี่อ่า อ่านี่ค่ะนี่ค่ะอีกหนึ่งคนในทีมมารีญาค่ะน้องเกลค่ะ นี่ ทำอะไรถึงวอหรอถึงวอ ฮามีค่ะ
มาใส่มาก
มาพี่ น้องริมาค่ะ นี่ นี่หมดจ้านี่ค่ะน้องเบลเมค่ะนี่
วันนี้แต่งตัวที่ Office Bureau นะคะ
อุ้ย
มีโปรแกรม Microfluence นะคะ
คืออะไรคะ
สนับสนุน Influencers
อุ้ย
จะเป็น Micro หรือว่า Nano เราก็มีโปรแกรมที่จะหาลูกค้าให้นะคะ
อ่า
สุด
จริงหนูมาเป็น influ ให้ได้ไหม
ได้เลยค่ะ
เออ
ก็มียาฆ่าหญ้า ปุ๋ย
เอเชียนลุค นี่สวยมากน้องปามี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาให้เดี๋ยวพี่เอา
ค่ะ mentor เรากำลังแต่งสวยค่ะนี่
ไฟไหม้อะค่ะ
เออไฟไหม้แล้วค่ะจริงๆจะไปวัดเจ็ดโมงสามสิบค่ะตอนนี้คือ จะสิบโมงแล้วด้วยแล้วพึ่งต้องรีบแล้วครับเพราะว่าหลวงพี่จะต้องเพลแล้ว เราเล่นเราเล่นเราเล่น แม่นางเกสรนะคะอันนี้อันนี้ชื่ออะไรนะ
ลำดวนค่ะ
ลำดวนนี่อันนี้ชื่ออะไรนะ
บัว
บัว
สโหนค่ะ
สโหนชื่ออะไรนะ
ชื่ออีจำปา
อีจำปาอันนี้ชื่ออะไร
มาลีเจ้าค่ะ
ส่วนเรานะคะไฮเดนเยียค่ะ
วันนี้เรามาแก้บนกันนะคะ เปล่าเรามาเปล่า เรามาไหว้พระกันค่ะ จริงๆเราแค่แบบอยากมาไหว้กันมามาอยู่ด้วยกันแต่อยู่ดีๆคือแบบแต่งชุดขึ้นมาเต็มมากเลยค่ะ
จริง ถึงแล้วจ้าวัดอรุณนี่พระปางวัดอรุณนะคะนี่เธอ เคยมาก่อนไหม
ไม่เคยมาเลย ตอนแรกคิดว่าเคยมา
จริงไหมเนี่ย
แต่พอมาเห็นของจริงเราไม่เคย รองพื้นดีมากเลยอะพี่เล็ก
กิฟฟารีน ว่าใช้ยี่ห้ออื่นไม่รอด ฟ้าเตอร์เออ สวยมากโอ้โห โอ้โห แต่ละคนนะคะ โอ้ย อีเกียวถือเป็นหลุยส์วิตตองเลยมึงอ่ะ อีเกียวถือก็พวงมาลัยหลุยส์วิตตองเลย เออมาดูหน้าแต่ละคนเธอ สวยทุกคนนะคะ นี่ค่ะอ่าเป็นไงเธออ้าวแล้วเมย์ไอดีอ่ะเสีย ดูเกียวดูเกียวเออดูเกียวดูเออจริตจริตสกายโอ้ยคำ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 จริตเออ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 ดูปามี่เธอเออน่ารักเสียสาวเอเชียเธอดูอ่ะนี่ mentor ของเราค่ะมารีญานะคะดูทีมนางเธอ ครบเครื่องครบครันนั้นฉันอื้อหือไอ้ใครคนนึงอ๋อลืมลีมาโอ้เชียวนี่ค่ะลีมาของเรานะคะโอ้น้องเด็กของเรานะคะนี่สวยมากคือ
เปิ๊บเปิ๊บอ่า ปึ้ง
ว่า ไปไปดูวอค่ะ Thailand
เออ
เป็นมารีญา
เออเออเออ ว้าวเอาสิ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  เธอดูสิเขามาถ่ายในร้านตัดผมมาหน้า เอาวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะอยากให้น้องๆซ้อมต่อกันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ